ออกรถ เอ็ม จี ห้า วันนี้สิริบอกเลยว่าคุ้มมากๆค่ะ สวัสดีค่ะสิรินะคะ เดี๋ยววันนี้สิริจะพามาดูน้อง เอ็ม จี ห้า คันนี้นะคะ ว่ามีออปชั่นคุ้มๆอะไรกันค่ะ คุ้มที่หนึ่งนะคะ ลูกค้าจะได้ล้อขอบ สิบเจ็ด นะคะ เป็นสี two-tone แบบนี้เลยนะคะ สวยๆค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นระบบความปลอดภัยนะคะ Blind Spot เตือนเมื่อรถอยู่ในมุมอับสายตานะคะ ลูกค้า จุดที่สามนะคะ จะเป็นซันรูฟนะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะคะ จุดถัดมานะคะ เป็นระบบ iSmart นะคะ จุดถัดมานะคะ จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ปรับได้หกทิศทางเลยค่ะ แบบนี้นะคะคุ้มที่สองนะคะ ออกรถเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีชุดแต่งรอบคันและประตูท้ายไฟฟ้านะคะ คุ้มที่สามนะคะ ไม่ว่าจะออกรถที่ไหนสิริส่งรถฟรีทั่วไทยเลยค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจ ทักเข้ามาสอบถามน้องสิริได้ตลอดเลยนะคะ ออกรถ เอ็ม จี กับสิริสิคะ การันตีบริการดีทุกขั้นตอน สวัสดีค่ะ